ในนั้นเนี่ยมีผู้หญิงเยอะไหม
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
ตอบเร็วด้วยว่ะ
ผู้หญิงไม่มี
เสียค่าเข้าไหม
ไม่เสีย
แกไม่รอดแน่ เปาว่างี้ดีกว่าเราแอบแบบทำ character เราให้ชัดขึ้นดีกว่าช่วยช่วยเขาหน่อยช่วยเขาหน่อย
อ่า
ช่วย spy เขาหน่อยเอ้ยเอ้ยช่วย
อ่ะ
spy เขาหน่อย
หมดเวลายัง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกมต้องเล่น และเกมต้องเล่นในวันนี้นะครับนั่นคือ SPYFall คือหลายๆช่องเนี่ยคือเขาก็อาจจะแบบมีเล่นกันบ้างแล้วนะก็แล้วแต่ว่าจะเล่นกันในรูปแบบไหน
อ่า อืม
นะฮะฉะนั้นเราก็เล่นกันแบบง่ายๆเลย
อ่ะ
นะครับเพราะเราเองเราก็ไปเฮ้ยเห็นเกมนี้ในช่องอื่นๆเฮ้ยน่าเล่นดีว่ะ
ใช่
อืม
ก็เอาลองมาเล่นกันดูบ้างนะครับในรูปแบบของ
ค่ะ
iPAN Channel จะเป็นอย่างไรแนะนำตัวนิดนึงใครเป็นใครบ้างครับแนะนำตัวครับ
ใช่
พี่หนุ่ยครับ Creative iPAN Channel ครับผม
เฮ้ย
แน่
สวัสดีค่ะเค้กนะคะ co-produce ค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะดิวค่ะเป็นบัญชีค่ะ
อ่า สวัสดีครับเจแปนครับผมเป็นลูกจ้างครับ
อ่าสวัสดีครับอั่งเปานะครับ Creative iPAN Channel ครับ
เนี่ย
สวัสดีค่ะ กิฟต์ค่ะ เป็นเลขาแล้วก็ เอ อีค่ะ
อ่า
เออ
ติดต่อได้นะคะ ทุกวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เลยนะคะ Email ipanchannel หกสามเก้าห้า at gmail dot com ไม่เป็นไรค่ะ
เว้นวันหยุดไว้หน่อยก็ได้จะได้หยุด
ไลน์มาทิ้งไว้ได้นะคะ ไลน์ at iPAN Channel ก็ได้ค่ะ เร็วๆนี้มี merchandise ค่ะ iPAN Shop นะคะ
เอ๊
เออนี่แหละ
ะ อ่ะเรามาเริ่มเกมที่หนึ่งกันกับสายลับ
ว้าว
จับ location โอ้โหชื่อชื่อไทยมันไม่ได้
สายลับ สายลับจับโป๊ะ
สบายพอเหอะ
อืม
เอาไปรอบแรกเลยไปไปรอบแรกเลย
เออเออเออมามามา
เมื่อย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวเขารู้เบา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 
อะไร
ดูทรงแล้วไม่มีข้อมูลแน่ ไม่รู้กูจะเริ่มยังไง
เอ่อผมขอถามคุณหนุ่ยฮะคุณไปทำอะไรที่นั่นน่ะ
หน้าที่ผมมันสำคัญมากถ้าไม่มีผมทำอะไรกันไม่ได้เลย
เฮ้ย
เฮ้ย
แค่นี้พอ
อ่าถามต่อถามต่อ
ผมถามดิวเวลาคุณอยู่ที่นั่นเนี่ยหน้าที่ของคุณเนี่ยมันสำคัญไม่เดี๋ยวนะขอได้แป๊บนึง
เฮ้ยจับไปแล้วนะ
เออเรียกเปรียบไม่ถูกอาติ
แม่งพยายามจะโบยกู
อาติ
คุณมีหน้าที่อะไรเวลาคุณอยู่ที่นั่นเนี่ย
มีหน้าที่ที่สำคัญมากๆถ้าไม่มีก็จะไม่เกิดขึ้น
ไม่ไม่เป็นนะเมื่อกี้เราก็สำคัญนะแต่นี่เขาเขาสำคัญกว่าคุณอีกเหรอ
เออนี่ก็มาสำคัญ
เออ
พยายามพยายามหาอยู่หรือเปล่า
ถามอั่งเปาปกติแล้วไปที่นั่นอะไปในฐานะอะไร
ไปในฐานะคนสำคัญ
โอ้
โอ้ สำคัญ
ก๊อปปี้
น่ะ
ก๊อปปี้
ถามคุณเค้ก
ว่ามา
ที่นี่อ่ะคนมากกว่าแบบห้าร้อยคนขึ้นไปปะ
ก็เยอะพอตัวอยู่อ่ะก็หลักร้อยอ่ะแต่ไม่ถึงห้าร้อยอ่ะอะเออค่ะ ถามพี่กิฟต์อะ
อ่ะมา
สถานที่เนี้ยส่วนใหญ่ในชีวิตจริงๆของพี่อะพี่ไปปะ
อืม ไม่ค่อยแต่เห็นคนอื่นไปบ่อย
อือฮึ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 
เออเห็นใครนะ
ฮะเขาให้ถามคำถามเดียว
เห็นใคร อ๋อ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 
ถามพี่หนุ่ย
อ่า
ทำไมหน้าที่ของพี่หนุ่ยถึงสำคัญ
สำหรับพี่แล้วเนี่ย
เสียงเป็นไรเสียงเป็นไร
โอ้โห
ชี้เป็นชี้ตายคนได้
อ่า
เออ
เป็นรามเกียรติ์ไงหัวชี้ตายปลายชี้เป็น
จี้พี่หนุ่ยดีกว่าวะ
ถามดิวดีกว่า
อ่ามา
เอาอะ
เอ้ยไม่เอาเดียวเปลี่ยนได้ปะ
ได้
ได้
ได้ได้อะไร
ได้เอาแล้วแต่พี่เลยชิปออกนะคะ
ยังไม่ทันได้ตอบ
พี่แปน
ครับ
<laughs> เวลาทำงานเนี่ยมันมันร้อนไหมมันเหนื่อยไหมมันเหนื่อยไหม
ถ้าสมมุติผมผมมีผมผมเตรียมความพร้อมมาดีอ่ะก็ชิวๆผมขอถามคุณกิฟต์ครับ
ค่ะ
ในนั้นเนี่ยมีผู้หญิงเยอะไหม
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
ตอบเร็วด้วยว่ะ
ผู้หญิงไม่มีอั่งเปา
ว่ามาเลยจ้ะ
ปกติอั่งเปาอ่ะไปที่เนี่ยอาทิตย์หนึ่งไปไหม
ไม่ไป
จริงเหรอ
ใช่ ไม่ไป
อ่ะครับถามต่อ
นึงนะพี่ดิวมามีแอร์ปะที่เนี่ย
บางที่ก็มีบางที่ก็ไม่มี
โอเค
ตอบไว
พี่ดิวถาม พี่ดิวถามมา
เอ้ยว่ามาไอ้หนู
พี่ตุ๋ยเคยไปที่นี่ปะ
เคย
เอ๊ะ
อ่า
ต่อเลยแล้ว
เร็ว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 
เร็วจะหมดเวลา
คุณกิฟต์
อ่ะ
เสียค่าเข้าไหม
ไม่เสีย
เปาว่างี้ดีกว่าเราแอบแบบทำ character เราให้ชัดขึ้นดีกว่าช่วยช่วยเขาหน่อย
อ่าอ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ช่วยเขาหน่อย ช่วย spy เขาหน่อยเอ้ยเอ้ยช่วย
อ่ะ
spy เขาหน่อย
หมดเวลายัง ถามพี่แปน
อติ
เนี่ยจะถามอะไรดีอ่ะ
ฉีสะบอ
เออคือตอนเนี้ย
มันยังไม่หมดเวลา
คือตอนเนี้ย
ฉีสะบอ
โมเมนตัมอะ
ถามเลยถามมา
อติ
สถานที่เนี้ยส่วนมากคนที่ไปอ่ะเป็นวัยไหนพี่
ตอนปลายอ่ะ ที่เนี่ยนะส่วนใหญ่แล้วคนแบบใกล้มวยอ่ะผมขอถามคุณจิ๊บครับ ตรงนั้นน่ะมีขายแบบแอลกอฮอล์ไหม
ไม่มี
ไม่มีขายแอลกอฮอล์
ไม่มีเหมือนเป็นเขตต้องห้าม
เราไม่ค่อยตอแหลคุณนะ
อากิ๊บถาม
ไม่รู้จะถามอะไรแล้วเนี่ย
ถามเพื่อให้พี่ได้รู้โลถามเพื่อให้พี่ได้
ยังไม่ได้อีกเหรอ
อะไรใครเป็น
รู้โล ไม่ไม่
ไอ้ อาติ
อ่าถามเค้กถามเค้กถามเค้ก
เอามามามา
เค้กไปที่นี่บ่อยไหมทุกวันเออในโลในของตัวเอง
ในโลปะ ถ้าในโลหนูต้องไปหนูต้องแบบ
ทุกวันต้องไปทุกวันเหรอ
ต้องไปทุกวันคือบางทีมันก็อาจจะสลับสลับกับเพื่อนไปแหละแต่หน้าที่หนูมันคือตึ้งแล้วหนูต้องไปแล้วอ่ะไอ้นี่แล้วอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ยหมดเวลาแล้ว
เฮ้ย
เรามาโหวตกัน
โหวต
มาโหวตกันนะคะว่าใครเป็น spy ที่จะนับหนึ่งสองสาม
ถ้าเสียงแตกคอนะสบอ
พอ
อย่างนี้ไหมยกยกยกมืออย่างนี้ไหม
พอจบสามปุ๊บชี้พอจบสามปุ๊บแล้ว
ยกอย่างนี้ยกอย่างนี้ยกอย่างนี้ ไม่ยกอย่างนี้
ไอ้
ชี้บุคคลที่คุณต้องการจะรู้ว่าเป็น
ยกอย่างนี้
spy หรือไม่
โอเค
อืม
นะคะพร้อมอ่ะหนึ่งสองสาม
โอเค อาเชิญ
บุ้ง
คุณชี้ด้วยติคุณก็ชี้ด้วย เอ้า
พี่เป็นสบายปะ
เป็นดิ
ไอ
อ่ะแต่ว่าอย่าเพิ่เขาต้องเดาก่อนว่าสถานที่นี้
้ ให้เดาเลย
ไหนๆขอดูก่อนขอ
คืออะไร
ไอ้ไปทำท่า
ดูก่อน
แล้วมันแบงค์เลยอ่ะแล้วหนูก็แบบ
ด้วย
เก่งแล้วแบบ
อ่ะเราเราช่วยเขาอีกทีนึงอยากให้เขาได้คะแนน
ผมผมเหนื่อย
เนี่ยมา
เนี่ยอ่ะ
ที่สุดอ่ะ
อ่ะเหนื่อยที่สุดมา
ให้เดานะ
ผมเหนื่อย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเขายังไงนี่อยู่เราเราใบให้เขา
ต้องให้เขาอันนี้เรา
ให้ให้อ่า
เพื่อให้เขาได้
ให้
ให้เขาทายให้เขา
คะแนน
ให้เขาสำคัญ
ทาย
ส่วนฉันมันที่สุด
โอ้ยยาก
อะไร
ฉันไปบ้างบางคราว
มาก
ของหนูสิ้นเสียงอันนั้นปุ๊บหนูต้องขึ้นไปละ
อ่า
เออ
ของหนู
ไอ้ของหนูอ่ะ
เอ้ย
ของหนูเหรอ
ของหนูหนู
หนูอ่ะหนู
อะไรวะ
เป็นคนกลาง
แหม
อ่าชัด
ช่วยขนาดนี้แล้วนะคุณ
โอ้ยมึงลองเป็นอันนี้ไหม มึงไม่มีอะไรเลยนี่
พี่กิฟพี่กิฟ recap recap ข้อมูลที่ได้แล้วพี่เดาเลย
อยากเป็น อ่ะข้อมูลที่ได้มา
recap
ลองรวบรวบรวบ
คือตอนแรกอะนึกว่าแบบไปแบบสถานที่ราชการกันเสร็จนี่
เมื่อย
พี่
คืออะไร
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขารู้เดี๋ยว
แล้วหนูก็ไม่รู้แล้วก็นึกว่าแบบ เป็นใครวะแล้วก็นี่ร้อยคน
ที่นี่อ่ะคนมากกว่าแบบห้าร้อยคนขึ้นไปปะ
ก็เยอะพอตัวอยู่อ่ะก็หลักร้อยอ่ะแต่ไม่ถึงห้าร้อยอ่ะอะ
นี่สำคัญสำคัญอันนี้อะไรนะมันที่สุด
มันที่สุด
สถานที่บันเทิงอะไรสักอย่างหรือเปล่า
อ่ะทายเลย
ผับหรอ
อ่าผับนะคะ
ไม่
ไปคำตอบที่
ไม่ก็สถานที่
ทุกคนผับเป็นคำตอบที่
ไม่ก็ตอน
พี่ครับ
อ่าจริงๆแล้วคือ
สนามมวย
อ้าย
ก็ทำ
นี่อุตส่าห์นวดนะเนี่ย
นี่ เขาทำอย่างนี้ด้วยนะ อย่างเงี้ย
ผมอมฟันยางอยู่
กัดยางตอน
ตาหน้าคอยดูตาหน้า
เอออาติ
ใครได้
อาติ
โอเคครับทุกคนครับและนี่คือเกมที่สอง
ไม่จริงคนแรกคนสุดท้ายแล้วค่ะ
โอ้ กูได้อันสุดท้าย
เฮ้ย
โอ้ย
ไม่หัวเราะแรงจัง
อันนี้อยู่ในโลอยู่ปะเนี่ย
ไหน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 แบบว่าลองทำท่าโลก่อนก่อนที่จะเริ่มเกมนี้นะลองทำโลก่อน
โอ้ยวันๆต้องเจออะไรบ้างเนี่ย อืม
เป็นไรอันนี้เป็นไร
เก็บป่ะ เฮ้ยมึงเป็นสองรอบเลยเนี่ย
เอามาถามใคร
หนูถามพี่หนุ่ย
อ่ะ
สถานที่เนี้ย
เฮ้ยอย่าชัดนะอย่าชัดนะ
เออโอเคโอเค
พี่หนุ่ยอ่ะชอบไปผ่อนคลาย
อ่า ไม่ชอบ
หรอ
อ่างเปา
ว่าไงคะพี่
เอ้ยบอกอะไรอยู่วะเนี่ย
เปล่าค่ะ
อ่าคนส่วนใหญ่เวลาเขาไปอ่ะมันต้องเป็นความรักไหม
เป็น คุณเจแปน
ครับครับผมครับคุณอย่ามาพูดกับผมอย่างนี้ไม่ได้นะ
คุณชอบไปไหม
ถ้าตามในโลจริงๆผมไม่ได้ชอบไปนะแต่ว่าผม อยู่ที่นั่นอ่ะผมทำที่นั่นอ่ะ
อืมโอเค
อืมผมถามคุณดิวครับสถานที่เนี้ยมีอาหารขายไหม
มี
มีอาหารขาย เวอ
อื่นด้วย ถามเค้ก
ว่าไงพี่นี่ในโลไง
อ๋อ
ในโล
อยู่ๆก็เสียงดัง
เค้กไปทำอะไรที่นั่น
โอ้พี่หนูอะอยู่ทุกวัน
โอ้ยเบาๆเบาๆเดี๋ยวมันชัดเกิน
บอกเลย
เออว่ะแม่ง
เดี๋ยวมันชัดเกิน
เฮ้ยอย่ามาแตะกู
เอา
กูมีเขียนกูอ่ะเออ เออ
เดี๋ยวมันชัดเกินเบาๆ
หนูถามพี่กิฟต์
ขาว่าไง
ปกติแล้วอ่ะคนส่วนใหญ่อ่ะเขาจะไปทำอะไรกันที่นั่น
โอ้โหชัดเลยอ่ะ
เออใช่ไหมล่ะชอบไปโดยเฉพาะผู้ชายอะไรเงี้ย
อืม
พี่หนุ่ย
โอ้ย
<laughs>
อันนี้คลิปรออยู่ปะเนี่ย
นี่
ปกติพี่ไปที่เนี่ยไปนานไหมใช้เวลานานไหมไปทีอะ
แบบไหนเรียกว่านาน
ค้างคืนอะหรือกลับเลย
งั้นงั้นงั้นเรียกว่าไม่นาน
ก็มันแป๊บๆไง
มึงปะเนี่ย
มาเอาตี
ทำมันเป็นตอดทำมันเป็น
เอาตี
จบยังจบยัง
พูด
อ่ะ
คุณเค้ก
ว่าไงพี่
เวลาคุณทำงานที่เนี่ยคุณไปทำกี่โมง
ก็ไปเข้างานตามเวลา
เฮ้ย
เออ
ไม่ใช่แล้วถ้าถ้าเข้างานตามเวลานี่แทงกลางเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่จะโยนให้หนูวะเนี่ยพี่โยนให้หนูวะเนี่ยหนูโคตรชัดเลยนะพี่
อ่างเปาแปลกๆละ
ถามอย่างเปา
ค่ะ
เออ
อ่างเปาคิดว่าสถานที่เนี้ยคนเยอะไหม
เยอะค่ะก็มันไม่ใช่ว่าเยอะแบบร้อยสองร้อยอ่ะมันก็จะมีกลุ่มเฉพาะคนที่ชอบไป ถามคุณเจแปนค่ะ
ทำมาเลย
อยากรู้ว่าที่เนี่ยสว่างปะ
สว่างสวัย จริงๆ เอ้า
โอเคโอเค get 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 get
โอ้โห
<laughs>
ผมขอถามคุณนิวครับคือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่นั่นเนี่ยเขาเล่นของกันไหม
เล่นบ้างไม่เล่นบ้างแล้วแต่ว่าจะเล่นอะไรหมายถึงของอะไรนะ
อืม <laughs>
พี่ดิวพี่ดิว
ถามไอ้เป้าดีกว่าอยู่ที่นั่นน่ะเขาเรียกใช้แกบ่อยปะ
อืม บ่อยมากอุ้ยพูดเยอะไม่ได้ฉันเดิน
ส่วนมากผู้หญิงหรือผู้ชายใช้เออไม่ได้ดิถามแล้ว
ถามแล้วนะคะ
อืมถามถามคนอื่น
เออบ่อยวะ
พี่หนุ่ยคะ
ว่ามาค่ะ
อันเนี้ยหนูอยากรู้เลยจริงๆเลยนะ
อ่าฮะ
ที่ตรงนี้อ่ะ
แป๊บนะแป๊บนะใจกูตัน
ใจเต้น
ใจ
ใจ
รู้เหรอ
ใจใจกูเต้นเพราะกาแฟหรือเพราะมึงถามเนี่ย
อืม
มามามาโทษทีโทษที
ที่ตรงนี้อ่ะ
ครับ
ในประเทศไทยมีปะ
นี่ดิไม่ใช่เรื่องแปลกนะ
เออ
คุณเจแปน
ถามต่อ ครับผม
<laughs> ที่พวกเราทุกคนอยู่เนี่ยนะ
อืม
มันมีเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อไหม
มีโอ้โหมีเป็นแบบเป็นเทพก็มีอ่ะมี
อืม
อ๋อ
เออ
เป็นเด้
เออ
เท่ว่ะ
เออจริงคุณกิฟต์คือปกติแล้วเนี่ยมีใครรู้ไหมว่าคุณไปที่เนี่ย
โอ้ยรู้เลยอ่ะเพราะทุกคนต้องชูสหนู
มันถึงเวลาแก
ฉันเป็น spy จ้ะ และที่ที่นี่ที่ฉันจะตอบนั่นก็คือ
อืม อืม
ว้ายกลัวเดี๋ยวผิดน้ำมันเกินอ่ะ
อืม มึงไม่รู้หรอกว่าที่กูพูดพูดกันอ่ะกูกำลังเล่นกันอยู่หรือเปล่า
เออ
ตอบเลยหน้าแหกก็หน้าแหกเอาดิเอาให้มันเป็นมีมไปเลย
เออ เออเออเออ
อ่าอบนวด
เปิดเอง
โอเค ดีใจกับหนูเลยสิคะ พี่เกดหนูเล่นให้ดูแล้วนะ
โอ้โห
แต่จริงๆคือกูรู้นะ
นี่
ใช่
จ้ะ
รู้แล้วว่าเป็นไอ้เปาเขา
กูรู้นะไม่ใช่ว่ามึงเก่งอะนะเออ
เป็น
เห็นไหม
มาเฉลยเมื่อกี้หน่อยโรเมื่อกี้เป็นอะไรกัน
ผมเป็นแม่บ้านครับ
นี่เป็นอะไร
เด็กเชียร์แขกพี่
เป็นเด็กซื้อธรรมดา
อ๋อ
ทีเนี้ยน่าจะเป็นกะหรี่ด้วยกันเพราะหนูวางตัวเองว่าเป็นกะหรี่
มึงไม่ได้ เป็นหมอนวด
ก็นั่นแหละแต่แต่อะไรรู้ป่ะกูอะกูมาสงสัย
ก็
ก็คือเอานวดไง
กู กูมาสงสัยก็คือว่าอันเนี้ยเขาเล่นชัดมึงเหมือนก๊อปปี้อะไรเงี้ยตอนแรกเลยนะ
ตอนที่ถาม
อ่า
เออก๊อปปี้พี่กิฟต์
กูรู้แล้ว ทำไมมีสองคนนะ
เงินเป็นเพื่อนกูเหรอ
อ่า อ่าเออเออ
เออ
เอาพ่อเป็นอะไร
ผมเป็นเจ้าของอาบอบ
อ่
นวดเพราะว่าแฟนทำอย่างนี้
นวดครับ
า
แฟนเป็นอย่างนี้แล้วนิ้วมาแล้วแต่ว่าเป็นเสีย
อยู่นี่เลย
นิ้วเข้าใจว่าแฟนเป็นลูกค้าตอนแรกอะ
มา
เป็นคนซื้อบริการอะ
รอบที่สามครับรอบสุดท้ายครับ มา
อย่าเดี๋ยวชัดไป
โอ้ยเหนื่อยวะ
เซนส์มันบอกว่าต้องถามคนนี้คุณเจแปน
ครับผม
ที่ตรงนี้อ่ะคุณอ่ะต้องไปเป็นประจำไหม
ไม่ครับ
โอเค
ผมขอถามคุณหนุ่ย
อืม ว่ามาครับ โคตรเหนื่อยเลยตัวนี้กูบอกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันชัดเกิน
เฮ้ยเดี๋ยวชัดไป เดี๋ยวชัดไป
เฮ้ยใจเย็นดิ
แล้วเดี๋ยวเขารู้
อย่า
เดี๋ยวมันชัดไป
ใจกูสั่นเลย
คุณหนุ่ย
ครับ
คุณหนุ่ยเนี่ย
ว่ามา
เสียเงินเยอะไหมกับการไปที่เนี่ย
เยอะ ผมมีเท่าไหร่ผมต้องทุ่มเท
ก็ชีวิตจริงอะ
คุณเจแปน
ครับผม
คุณอยู่ที่เนี่ยคุณมีหน้าที่ทำอะไร
ผมอยู่ข้างหน้าสุดเลย อ่ะทำตาใส ผมขอถามคุณกิฟต์ครับ
ค่ะ
ในโรของคุณเนี่ยคุณจะต้องเจอกับคุณต้องเจอผมไหม
เจอค่ะ
นี่
เจอพระไหว้กันหน่อยหรือว่ายังไง
อะไร
อ๋อ
อย่างงงสิอย่างงงสิ
น่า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 
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
เรารู้กันถามเค้ก
อ้าวถามเค้กว่าไงคะ
สถานที่เนี้ย
อืม
เค้กไปบ่อยไหม
บ่อยๆเค้กต้องมาเค้กต้องมายังไงเค้กก็ต้องมาเค้กรับมาแล้วอ่ะ
อ่า อ๋อ
เค้กก็ต้องมา
อืม
โอเค
อืม
ถามพี่ดิวมาที่เนี่ยแอร์เย็นไหม
เห็นพังไม่เย็นบ้าง
อะไรนะ
ถามพี่ดิวถาม
พอถามเปา
อืมอืม
ถ้าต้องมาที่เนี่ย
อืม
สิ่งแรกที่คุณจะทำคุณทำอะไร
เปิดประตูค่ะ
เออ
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 ก็โอเคนะ
ก็จริงนะ
โอเคนะก็ถูกแหละ
เออก็ได้นะตามปอ
เออ
มีคนเลิกแล้ว
แป๊บนึงนะ
อืม
ตอนนี้มันบอกว่ายายเค้กว่ะไม่เค้กก็เนี่ยคุณเจแปนนี่แหละข้างๆกูแต่ว่าเดี๋ยวขอยายเค้กก่อน
มามามา
มาพูดมา
เอาถามสิก็ถา
มามา
เอ
มสิ
ถามสิ
อ
ถามพี่เคถามพี่เคเร็ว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 
เออ
สถานที่แห่งเนี้ยคนเยอะไหม
ไม่เยอะน้อย
โอเค
ถามอังเปาต่อสถานที่แห่งเนี้ยกว้างมากไหม
กว้าง
กว้างมากเลยอ่ะ
มากด้วย
อืมอืม
อืม
แต่ก็ไม่ได้ใหญ่เท่าที่อื่นนะ
อื
อ่า
ม อืมอืมอืม อืมอืมอืมเอาอะไรมาวัดเอาอะไรมาวัด
คุณเจแปน
อ่าได้ครับมา
อ่า
คุณมาตรงนี้อ่ะหรือสถานที่แห่งนี้อ่ะ
อืม อืมอืมอืม
ผู้หญิงเยอะปะ
เยอะ
โอเค
โถ ผมขอถามคุณดิวครับสถานที่แห่งนี้นะคนที่มีแบบอำนาจอ่ะคนที่มีอำนาจเลยนะ
ชัวร์เลย
เขาแบบเขาดุไหม
ไม่นะ
มีแต่ปะ
อะไรอะไร
ไม่นะไม่
อะไรอะไรเออ
ถามอังเปา
อืม
เฮ้ยอย่าเพิ่งเล็งฉันดิเธอต้องเชื่อฉันคนที่ฉันเล็งอยู่มันต้องใช่แน่เลย
เฮ้ยขอถามอังเปาค่ะ
เอามาดิ
อ่า
นอกจากคุณเปิดประตูแล้วอ่ะ
อืม
คุณทำอะไร
ฉันคุยโทรศัพท์ค่ะคุณเคคะ
ว่ามาค่ะ
ฉันขอถามคุณนะคะ
ว่าไงคะ
ตามหนูมาเชื่อหนูดิ สถานที่นี้อ่ะ
อืม
ค่าไฟแพงหรือเปล่า
โอ้ ก็เกือบสองหมื่นสามหมื่นอ่ะเพราะมันกว้างไง
โอเค
ถามคุณกิฟต์
ถามกัน
ค่ะ
เข้ามาในสถานที่แห่งเนี้ย
ค่ะ
คุณกิฟต์จะเจออะไรอันดับแรก
เจอคนนั่งกัน เรียบร้อยมากเลยค่ะ
อ่ะพี่กิฟต์ถามต่อค่ะโอเคได้
ขอถามพี่หนุ่ย
อ่า
พี่หนุ่ยมีอำนาจปะสถานที่แห่งเนี้ย
เรียกกูว่าเบอร์หนึ่ง
เอ้ย
ตอแหลไอ้เหี้ย
เอ๊ะ
แต่เบอร์หนึ่งก็แบบอย่างเงี้ยนะ เออคุณเจแปนครับ
ครับผม
สถานที่เนี้ยนะมีห้องน้ำในตัวปะ
ไม่เดินอะ น่องมาปวดน่องอะ
อืม
ผมถามอั่งเปาครับคุณเคยไปสถานที่นั้นอะคุณไปยากไหม
ยากอยู่
อืม
หมดเวลา
เออ
เฮ้ยตอนนี้ยากอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
อันนี้มันยากอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวขอพูดนิดนิดเดียวนะรู้เลยนะว่าตอนนี้ spy รู้แล้วว่า role คืออะไรแต่แม่งเลือกที่จะเล่นแบบไม่ยกมือแล้วตอบเลยอันนี้คือความยากจุดหนึ่งเอางี้ดีกว่าเราใช่แต่เอางี้ดีกว่าเอางี้เอางี้นะ
แค่นี้เหรอแค่แค่นี้เหรอ แค่นี้เหรอวิวิเคราะห์ ไม่ต้องมาพูดเลยนะว่าแบบเก่งวิเคราะห์อ่ะ
เพราะมันชัดเนาะ
แป๊บนึงนะมันชัดมันชัดมาก
อืม
โหวตเลยไหมล่ะ
โหวตมา
มา
มาสาม
ถ้ามันเท่า
เฮ้ย
สอง
ใช่มันจะเท่ามันจะ
หนึ่งไป
เท่า สามเท่าอ่ะ
ไม่ เลือกเปาไง
สองคน
คนที่โดนโหวตมากที่สุด
เอาสิพูดเร็วๆวางว่าเป็น
พูดดิ
spy อ่ะเห็นไหม
ผมเป็น spy ครับ
เห็นยัง
บริษัท iPAN Channel ครับ
ทำไมไม่
รู้จักอะไร
เดาเดา
ยกเลยอ่ะ
รู้จักอะไร
ไงว่าใครเป็นโลอะไร
รู้จักใครทำรู้จักตอบใคร
พี่พี่หนุ่ยตอบกวนส้นตีนมากไม่ได้อะไรจากพี่หนุ่ยเลยเอาจริงนะ
อืม
แต่พี่ว่าตอบ
ไม่ได้แต่แต่สิ่งที่
อุ้ยแต่ขนาดเค้กตอบชัดแต่มีคนสงสัยเค้กนะ
เรา
หรือถามเหรอหรือถามว่า
ใช่ มีคนถามว่าที่เนี่ยมีแอร์ไหม
ที่เนี่ยแอร์เย็นไหม
เห็นพังไม่เย็นบ้าง
อะไรนะ
เกินมากเลยเค้กที่นี่
แล้วแล้วแล้วทุกคนใช้คำว่าที่นี่ไม่ที่เนี่ย
เออ
ที่นี่ก็คือสถาน
ใช้คำ
ใช่
ที่
ที่นี่หมด
ใช่ที่
นี้
นี่
นี่หมดอืม
อ่าแล้วก็อย่างหนึ่งคือผมอะผมมาโชคดีที่ทำให้พวกคุณน่ะไขว้เขวได้เพราะเพราะผมบอกว่าผมอยู่ข้างหน้าเลย
คุณเจแปน
ครับผม
คุณอยู่ที่เนี่ยคุณมีหน้าที่ทำอะไร
ผมอยู่ข้างหน้าสุดเลยเพราะผมมีรูปของผมอยู่ข้างหน้าจริง
อ่ะ
เออ
เออ
แล้วผมพอแกะได้เสร็จปุ๊บโอเคก็เฮ้ยเรายังไม่ได้เรายังไม่ได้เล่นเวที่แบบว่าจนจบอะแล้วก็ทายกันอะเอาแบบเออ
อ๋อก็เลยไม่ยอมพูดว่าตัวเองเป็น spy ไม่เอาคะแนนก็ได้
ยังไม่อยากเฉลย เออไม่เอาคะแนนแต่อยากได้อยากเห็นเกม
เอ
เป็นยังไง
แล้วแต่ละคนเป็นใครบ้างอ่ะ
อ่ะอ่ะฉันเป็นใคร
อันนี้เขามาคุยโทรศัพท์ก็น่าจะเป็นคุณกิฟต์
ใช่ค่ะ
อืมคุณกิฟต์
เป็นเอ อี ค่ะ เอ อี สาว
อ่าใช่
พี่พี่เดียว
คิดว่าดิวเป็นใคร
เอออะไรวะ
เป็นไอเค้กเหรอ
เป็นตัวเองเหรอไม่ใช่ เป็นโปรดิวเซอร์
โปรดิวเซอร์อันนี้เป็นอะไร
ให้ทายก่อนให้ทายก่อน
เป็นกูแน่เลย
ไม่หนูหนูหนูเล่นเป็นอะไรหนูหนูหนูเล่นอะไรไว้วะ
หนูเล่นแบบก็นิ่งๆอ่ะแล้วหนูรู้ตัวเลขตัวอะไรอย่างเงี้ยบัญชีไง
ก็เป็นกู เป็นเค้กบอกอยู่
หนูเป็น เอชอาร์
อ่าเห็นไหมล่ะเป็นหนู
อ่าเราเล่นเป็นอะไรอ่ะ
ชัดยังอ่ะ
ไม่เป็นคุณกันล่ะ
เมื่อย
ก็เกมแรกอ่ะเกมแรกที่
ซีโอเหรอ
คุณเป็นนัก
คุณเป็นนักมวย
เออนักมวยไง
มวยอ่ะ
เหรอวะ
เออ
ไม่
พี่ทำอย่างนี้เลย
โคตรชัดเลย
โอ้โหโคตรชัดเลย
ไม่ใช่แล้วในในหัวคิดนะใครเขาเล่นเหี้ยอย่างงี้วะ
ก็พี่เลย
พี่แหละ
ว่าผมกวนตีนใช่ไหม
ปรบมือ เฮ้ยเอาจริงนะไอ้ spy เล่นยาก
ยาก
เล่นยากถ้าเมื่อกี้
กูเป็น spy อ่ะ
คือตอนแรกอะเฮียกูเป็นอะไรกูทำอะไรดีวะแต่คือแบบว่าพอพอพอไปบอกว่าเฮ้ยตัวเองไงผมอยู่หน้าสุดเลยผมผมเจอเจอมาก็ต้องเห็นผมอะคือมันกลายเป็นแบบว่าไอ้เฮียไป match กับ ป้ายผมที่อยู่ข้างหน้าจริงๆถูก
อ่าอ่า
นึกว่าเป็น
ปะ
ใช่ใช่
แรกนึกว่าเป็น เอช อาร์
ฉลาดเกิน
หน้าสุด
ผมอยู่ข้างหน้าเลย
ตอนตอบตอนเขาบอกว่าเขาเป็นหน้าสุดอะหนูบอกไม่ใช่ละคนนี้แน่เลยหนูเบี่ยงมาตอนนั้นเลยมานี่เลย
ใช่เออคิดเหมือนกัน
ไม่งั้นกูจะเถียงเลยก็มึงไม่เห็นเหรอกูอยู่หน้าสุดเลยอะ
กูก็ ฉันก็เลยพูดว่าเป็นพระอ๋อฉันจะพูดอย่างเงี้ยเห็นปะแล้วพวกเธอก็เอ๊ะมาที่ฉันเลย
คุณกิฟต์ครับ
ค่ะ
ในโรของคุณเนี่ยคุณจะต้องเจอกับคุณต้องเจอผมไหม
เจอค่ะ
นี่
เจอพระไหว้กันหน่อยหรือว่ายังไง
อะไร
อ๋อ
เฮ้ยอย่างงงสิอย่างงงสิ
นั่นน่ะนั่นน่ะก็มึงเล่นไม่ดีอ่ะมึงเข้ากู
ไม่เห็น
ไม่ตามกู
ไม่ไม่เห็นหรอก็ก็ยืนทำท่าอย่างนี้อยู่ข้างหน้าเออ
ไปเอาออกดิ
มึงไม่เอา
เขาตกใจกันหลายคนแล้วอ่ะ
มึงไป มึงไปคันกันออก
เอาโอเคครั้งหน้านะครับอยากให้เราเล่นเกมแบบนี้อีกนะครับหรือว่าอยากให้เราเล่นเกมไหนนะครับอย่าลืมนะ คอมเมนต์มาได้เลยครับและนี่คือเกมต้องเล่น